มาเที่ยวร้าน
สมดุล Agroforestry Cafe แผนที่ของร้านตามนี้เลยนะครับ อยู่อำเภอบางคนทีห่างจากอัมพวานิดหน่อย
เป็นคาเฟ่เกรดพรีเมียมเลยนะฮะ มีไอติมขาย แต่ว่าเราสนใจที่ ต้นนี้โปร่งฟ้า ใบจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งซะหน่อย มี ยอดของต้นนี่เขามีเม็ดเขาด้วย ตัวโปร่งฟ้าเนี่ยเป็นพืชชนิดพิเศษ เดี๋ยวผมพยายามหาใบอ่อนเขานิดนึง ซึ่งไม่ค่อยจะมีใบอ่อนเท่าไหร่ อันนี้ใบอ่อนเป็นยอดเนาะ แกะมาปุ๊บนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะกินให้ดูนี่อ้อ ใบเขาจะอย่างนี้นะฮะ มัน ดูจากย้อนแสงมาจะเห็นว่ามีความโปร่ง ตัวใบนะฮะ ประมาณนี้ เคี้ยวตอนแรกจะเฝื่อนๆขมๆนะฮะ แต่ว่า สัก10วิ จะพบความหวานในน้ำลายของเรา แล้วก็ จะหอมเหมือนลูกอมแฮ็กอะฮะ อยากให้ลองนะใบโปร่งฟ้า ไม่ธรรมดาครับ ปกติคนอีสานกินกับลาบเลือดนะฮะ หรือไว้ เรียกว่า เลิกบุหรี่อย่างเงี้ยฮะ ลองดูฮะ
ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูใน YouTube นะครับ ช่องไทย PBS รายการรู้สู้โรคตอนสมุนไพรช่วยเลิกบุหรี่